สวัสดีครับชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเรามาเจอกันอีกคลิปเป็นคลิปของ ต่อจากคลิป อี พี หนึ่ง ของระบบ Fire Protection หรือว่า เป็นระบบดับเพลิงนะครับทีนี้ระบบดับเพลิงผมไปเจอเขาเรียกว่าตัวอย่างอีกโปรเจกต์หนึ่งมาให้น้องๆซึ่งก็ น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับตัวอย่างที่เขาออกแบบมาถ้าน้องๆเห็นนะครับผมไปเอาไปบางส่วนมาให้น้องๆดูนะครับอันนี้คือในส่วนที่ผู้ออกแบบเขาออกแบบมาถ้าน้องๆเห็นบางตัวอย่างตัวเนี้ยมันก็จะอาจจะเออเขาเรียกว่าไม่ ตรงเส้นแนวท่อนะอ่าณที่เขาออกแบบเขาอาจจะต้องวางหมายถึงว่าระยะไว้ ตามที่มีห้องกั้นอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ตรงแต่เวลาเราทำ อ่าเขาเรียกว่า Shop Drawing เราอาจขยับมาได้ให้มันตรงกับเส้นของ ท่อแนวท่อนะครับซึ่ง ระยะของมันเนี่ยคือมันขยับได้แค่เซนสองเซนอย่างเงี้ยมันพอได้แต่ถ้าขยับเป็นก็เรียกว่า สี่สิบห้าสิบ เซนอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าการสเปรย์ของหัวพวกนี้ระยะมันมันบังคับนะครับนี้ ผมที่จริงเนี่ยผมทำไว้ จนเสร็จแล้วแต่ว่า ตัวเนี้ยผมจะทำตั้งแต่ขั้นตอนแรก ไปถึงขั้นตอนสุดท้ายอาจจะเป็นเขาเรียกว่าคลิปหลายๆคลิปผมอยากทำทุกขั้นตอนให้น้องๆเห็นนะครับเวลาทำ shop เนี่ยเพราะว่ามันจะได้มีความรู้มากขึ้นนะครับส่วนที่แล้วมาแล้วมาผมอาจจะทำแค่ตัวอย่างแค่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ตัดไป จบเลยใน ของ ระบบของ Sanitary ซึ่งมันอาจจะดูแบบ ไม่ครบถ้วนแต่คลิปนี้ผมกะว่าจะทำให้จบเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะซอยเป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นอาจจะสิบนาทีหรือสิบห้านาทีแล้วเราต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะครับมันจะได้เขาเรียกว่าเห็นกันชัดเจนนะครับว่า ในส่วนที่ผู้ออกแบบมาในแต่ละส่วนถ้าน้องๆเห็นเนี่ยระยะเนี่ยมันก็จะไม่ตรงเช่นแล้วเราจะเขียนแบบกันยังไงเราเขียน shop กันยังไงเราจะผมจะทำในคลิปเนี่ยคือให้มันจบทั้งที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งแผ่นตัวนี้นะครับแต่ทีนี้เรามาดูว่าผู้ออกแบบเนี่ยเขาออกแบบเป็นระบบไหนซึ่งก่อนหน้านั้นผมเกริ่นเกริ่นให้น้องๆ เอ่อก็เรียกว่า ฟังแล้วว่าระบบของสปริงเกอร์มันกี่ระบบนะครับในกรณีนี้ที่ผู้ออกแบบเนี่ยเขาออกแบบมาเขาจะใช้เป็นก็เรียกว่า life hazard นะครับเป็น life hazard ก็เป็นความเสี่ยง ความเสี่ยง ปกติไม่ได้เสี่ยงมากหรือเสี่ยงมากที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับนั้นดูในการออกแบบเนี่ยถ้าพวกแบบก็เขียนกำหนดไว้ว่ายี่สิบห้ามิล หรือหนึ่งนิ้วเนี่ยก็ได้สองหัวนะครับหรือสามสิบสองมิล หรือนิ้วสอง นะครับก็ได้สามหัวนะครับในกรณีที่เขาเขียนสเปคไว้ให้นะครับส่วนในกรณีนิ้วนิ้วครึ่งเนี่ยได้ห้าหัวอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง เขาจะเขียนว่า สี่สิบ มิลก็ได้ นิ้วครึ่งได้ หรือถ้ากับ หนึ่งจุดห้า ในนี้เนี่ยเขาจะ เขียนถ้าน้องๆเห็นก็อาจจะงงนิดหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็บอกน้องๆแล้วว่าเวลาผู้ออกแบบนี้ออกแบบเนี่ยเขาคนละสไตล์กัน ในลักษณะนี้ก็เขียนว่า หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้า ก็คือนิ้วสี่นะครับ หนึ่งจุดห้า ก็คือนิ้วครึ่งเขาจะเขียนเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ละผู้ออกแบบเนี่ยคือสไตล์ของเขาจะไม่เหมือนกัน เพราะนั้น น้องๆพอเห็นแบบแล้วต้องมาศึกษามาดูหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างนะครับ ในดูว่าเนี่ยที่เขา mark ไว้เนี่ย นี่ที่เขากำหนดหมายเหตุไว้ว่าเป็นระบบนี้ขนาดหัวต้องใช้กี่หัวอะไรพวกนี้เราก็เอาตรงเนี้ยเวลาเรามาเขียนแล้วก็เช็คไปด้วยว่าที่ผู้ออกแบบก็กำหนดว่าเออสองหัวหนึ่งหนึ่งนิ้วถูกไหมสามหัวเนี่ยเท่ากับนิ้วสองเอ้ยเท่ากับนิ้วสองถูกไหมอะไรเงี้ยเราก็ไล่ไปด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าทำความเข้าใจไปด้วย ทีนี้ ถ้าน้องๆเห็นเนี่ย ตัวนี้ main มันขึ้นมาจากช่องชาร์ปตรงนี้นะครับหกนิ้วคือ main แล้วมาเจอตัว F ก็เรียกว่า เอฟ เอส เอฟ เอส คืออะไร เอฟ เอส ก็คืออ่าถ้าผมเอาตัวอย่างให้ดูก็เป็นก็เรียกว่า floor control นะครับ และก็ test station มันจะเป็นอย่างนี้คือท่อ นี้ท่อ main หกนิ้วนะครับ แล้วไปจ่ายให้ตามโซนหรือตามชั้นต่างๆเนี่ยมันจะเป็นระบบของมันก็จะมีองค์ประกอบพวกนี้ประกอบ เดี๋ยวผมจะอธิบายหลังจากเราทำ shop กันเสร็จแล้วมาอธิบายตรงนี้กันอีกทีนะครับ หรือบางคนเขาจะเรียกว่า เอฟ ซี วี ก็คือ flow control valve แต่นี้นี่แต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละคนเขียนแบบนั้นก็มันอาจจะ เขาเรียกว่าเรียกไม่เหมือนกัน แต่ว่าคือลักษณะก็เหมือนกันเป็นเช่นนี้นะครับ ก็จะมีตัววาล์วผีเสื้อคือ butterfly valve หรือบางคนตรงนี้ก็อาจจะมีเป็น check valve อีกตัว หรือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่พวกแบบ แล้วก็มี flow switch มี pressure มีอะไรพวกนี้นะครับ อ่าเป็นดักแต่ละโซนไปนะครับ หรือแต่ละชั้นไปแบ่งเป็นแต่ละชั้น ถ้าน้องๆเห็นตัวนี้นะครับอ่า เป็นก็เรียกว่า riser เขาก็คือ ก็จะมีตัวเนี้ย เอฟ เอส เมื่อกี้ที่ผมพูดแล้วก็ต่อไปหา main ในแต่ละชั้น และจาก เอฟ เอฟ ท่อตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เขาเรียกว่า hose valve นะครับ hose valve เราก็มาดูใน ที่เขาเขียนกำกับไว้เนี่ย ว่าสัญลักษณ์ hose valve เป็นยังไง ก็คือตัวเนี้ย hose valve สองนิ้วครึ่งนะครับ ซึ่งเขาจะมีกำกับสัญลักษณ์แต่ละตัว เราก็ไปดูอ่านสัญลักษณ์ว่าแต่ละตัวเขาหมายถึงอะไรพวกนี้ แล้วเราก็มา ดูในลักษณะแบบนี้ ถ้าในลักษณะแบบนี้ ถ้าน้องๆเห็นนะครับ มันก็จะมี hose valve อีกหนึ่งตัวในแต่ละชั้นนะครับ เพื่อที่จะอะไร hose valve นี้เพื่อเพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานในยามฉุกเฉินเมื่อเราเอาสาย ดับเพลิงมามาถึงต่อกับ hose valve แล้วก็เปิดวาล์วแล้วก็ใช้งานอื่นใช้งานได้เลยแต่ลักษณะพวกนี้เนี่ยต้องมีการผ่านการอบรมหรือการเขาเรียกว่าการสอนการ training ในการใช้เพราะว่าถ้าเราเอาสายดับเพลิงมาเสียบกับ hose valve แล้วเปิดเนี้ยตรงนี้มันจะแรงมากนะครับคนต้องผ่านการฝึกอบรมถึงจะใช้ได้นะครับเพราะว่าเวลาเปิดน้ำเนี่ยน้ำจะแรงมากเอาไม่อยู่นะครับต้องมีเทคนิคหลายๆอย่างต้องผ่านการอบรมถึงจะมาใช้พวกนี้ได้นะครับอ่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าน้องๆดูเนี่ยตรงนี้ก็จะผ่านนะครับ main มาขึ้นมาแต่ละจ่ายในแต่ละชั้นแล้วก็มาเข้าเขาเรียกว่า ชั้นไข่ชั้นมัน main ก็มาสามนิ้วก็คือ main ขึ้นมาหกนิ้วแล้วต่อมาเข้าเป็นก็จะ float valve ตรงนี้นะครับ float control valve ตรงนี้แล้วก็ผ่านมาเป็นสามนิ้วนะครับมาจ่ายถ้าน้องๆดูนะเราดูตามลักษณะในการไล่ในการดูในการอ่านแบบนะครับแล้วมาจ่ายเสร็จแล้วก็จ่ายออกซ้ายฝาจ่ายออกไปจากสอง สอง สองนิ้วครึ่งหรือตรงนี้ฝั่งนี้มาสามนิ้วหน่อยแล้วก็เป็นสองนิ้วครึ่งนะเรามาไล่แล้วก็จะมีอะไรบ้างตรงนี้ถ้าน้องๆเห็นตรงนี้เขาจะเขียนไว้ว่าเป็น F S ก็คือ fire hose ตรงนี้มีตู้ fire hose และตรงนี้กลมๆเนี่ยก็คือเป็นของ main ของ fire hose โดยเฉพาะถ้าน้องๆดูจากเขาเรียกว่า อ่า riser นี่เห็นนะคือนี่คือ fire hose ไปจ่ายแต่ละชั้นซึ่งเขาจะแยก main ออกจากสปริงเกอร์แต่ถ้าเป็นเขาเรียกว่า โปรเจกต์เล็กๆบางบางโปรเจกต์เขาก็กิน main เดียวกับสปริงเกอร์มันก็ใช้กันได้นะครับแล้วแต่จะออกแบบนะครับแต่ในกรณีนี้ที่ผมเอาตัวอย่างก็คือเขา แยกนะครับแยก main fire hose ก็ fire hose สปริงเกอร์ก็สปริงเกอร์นะครับใน ตัวชั้นนี้ก็จะมี fire hose ที่ผมเขียนไว้อย่างเงี้ยฮะอันนี้คือผมทำ shop ไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำ shop ให้น้องๆดูแล้วไปกันด้วยกันก็คือ ทำงานไปด้วยกันว่า ก่อนที่เราจะ ทำงานเราจะทำอะไรก่อนเราก็มาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยเส้นเนี่ยมันเข้ากันตรงกันดีไหมอะไรพวกเนี้ยถ้าไม่ตรงถ้ามัน เขาเรียกว่านิดหน่อยเหมือนอย่างตัวเนี้ยอ่านิดหน่อย เราก็ จับให้มัน อ่าเข้าเป็นเส้นเดียวเวลาเราใส่ท่อมันจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ อ่ามีตัวไหนบ้างเราก็มาไล่ดูที่มันไม่ตรง นะที่ผู้ออกแบบเขาไม่ตรงเราก็มานั่งไล่ดูซึ่งพวกอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆเราขยับได้นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเยอะนี่ขยับไม่ได้เราก็ต้องเอาตาม ที่ผู้เขียนแบบเขา กำหนดมานะครับ เราก็ดูนะตัวไหนที่ว่าตรงแล้วก็โอเคแต่ทีนี้เรามาทำการ เขียนนะครับ เขียนยังไงทีนี้เราดูว่าในแบบของเขาเนี่ยมันสอง ที่เขาทำมาคือเป็นหัวลักษณะของเขาหรือเราจะเอาหัวของเราที่เราทำเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น มาตรฐานของเราเวลาเราเขียนแบบเราก็จะเอาอาจจะเอาหัวของเรามาก็ได้นะครับหรือใช้หัวเดิมของเขาก็ได้ได้หมดทั้งสองอย่างนะครับ เวลาเราทำแบบแต่ว่าตำแหน่งก็คือ เราต้องเป็นตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ทับไปหัวสมมติว่าเราเอาผมเอาของของผมเองสไตล์ผมพอเราทับเสร็จเราก็เอาออกปุ๊บนะครับ ตามตำแหน่งของมันและทีนี้ ตรงนี้เป็นท่อหนึ่งนิ้วเราก็ หยิบเลยท่อหนึ่งนิ้วอันนี้คือเก้าสิบพอเราดูนี่คือมันเป็นการ top view นะดูจากข้างบนลงไปนะครับอันนี้ก็คือเรามาใส่เลยนะครับ ปึ๊บ ถ้าน้องๆเห็น มันก็จะเห็นชัดเจนนะสมมุติว่าผมเอาตรงนี้ไปใส่ในของเขา อาจในของเขาตรงนี้ปึ๊บ ถ้าน้องๆเห็นมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับดูแล้วอันนี้มันก็หายไปเลยนะครับดังนั้น ผมสะดวกเอาของผมดีกว่าที่ทำไว้อย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นชัดเจนเวลาทำงานมันจะง่ายขึ้นต่อไปเราก็หยิบอะไรครับ ไอตัวบล็อกท่อหนึ่งนิ้วมาเลยนะครับก๊อปมา ก๊อปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา ดัดแปลงกันทีหลัง อันนี้หมุน หมุนผมต้องเอาลูกศรมาฝั่งนี้เพราะว่าผมจะดึงมาหาตัว ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเสร็จแล้วผมก็ก๊อปหัวสปริงเกอร์มา เหมือนเดิมนะครับ ก๊อปเฉพาะหัวแล้วก็มาวางแทน ตำแหน่งเดิมแล้วก็ผมลบตัวนี้ออกไป ถ้าน้องๆมีเทคนิคอย่างอื่นที่เร็วกว่านี้ก็ใช้ได้นะครับต่อไปผมจะเอาสามทางเข้ามานะครับ อ่าโทษทีนะครับหยิบผิด อ่าสามทางตัวนี้เพราะเราทำเป็นด้าน top อาจจะช้าหน่อยนะแต่ว่าผมอยากให้น้องๆ เห็นวิธีการที่มัน ละเอียดมากขึ้นว่าเนี่ยฮะ เราก็ดึงมา อ่าต่อไป อันนี้หนึ่งนิ้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งนิ้วเราก็ก๊อป มาเลยก๊อปท่อหนึ่งนิ้วมา อ่านะครับ ยาวเกินแล้วก็หดได้นะครับ ส่วนตัวนี้มันไม่เข้า กลางท่อเราก็จัดให้มันเข้ากลางท่อ กลางลายท่อนะครับ แล้วเราก็ก๊อป หัวเบเกอร์ไอ้ก๊อปหัวสปริงเกอร์มา มาแทนที่นะครับแล้วเราลบ ของเขาออกไปนะครับส่วนตรงนี้มันจะเป็นนิ้วสองเราก็ต้องหยิบ สามทางนะครับนิ้วสองมานะครับ นิ้วสองก็คือตัวนี้ เราก็หยิบสามทางมา ครอบมานะครับ หามาใส่พอใส่เสร็จแล้วครับตรงนี้มันเป็นนิ้วสองส่วนตรงนี้เป็นหนึ่งนิ้วเราต้องลดเราต้องเอาข้อลดมาใส่นะครับ เราก็หยิบข้อลดมานะครับ อ่าหนึ่งนิ้วนิ้วสองนะครับ ตัวบล็อกพวกนี้น้องๆสามารถไปดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตมาใช้ได้นะครับ อ่า อ่าได้แล้วเป็นตัว นะจะเป็นประมาณนี้ ก็คือจากนิ้วสองลดเหลือหนึ่งนิ้วเพราะว่าในตารางถ้าน้องๆมาสังเกตดูเมื่อกี้เขาบอกว่าท่อหนึ่งนิ้วได้สองหัวนะครับท่อหนึ่งนิ้วได้สองหัวก็หนึ่งสองก็คือจะใช้หนึ่งนิ้วหัวที่สามไม่ใช้นิ้วสองอ่าตามก็นิ้วก็คือนิ้วสองเนี่ยคือใช้ได้ สามหัว สามหัวก็คือนับหนึ่งสองสาม ฉะนั้นเราต้องเอาตรงนี้เป็นขนาดท่อต้องเป็นนิ้วสองนะครับเราก็หยิบท่อนิ้วสองมา มาใส่นะครับ แล้วก็กลับหัวกับหาง โอเคอ่าจะได้นิ้วสองแล้วตรงนี้เอาตามสไตล์เรานะครับของเขาก็ใช้แบบนี้เราไม่ถนัดเราก็ใช้สไตล์เราก็คือ นิ้วทับสี่อ่าคือนิ้วสองเปลี่ยนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับผมจะไล่จนว่าทั้งหมดแล้วมาอธิบายน้องๆแบบอ่า ที่เป็นละเอียดเท่าที่ละเอียดได้มากที่สุดนะครับผมจะเอาระบบของสปริงเกอร์เนี่ยคือจะทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนจบให้น้องๆได้เห็นว่าเวลาเราหยิบ แต่ละบล็อกมาใช้ใช้ยังไงเขียนยังไงอะไรพวกนี้นะครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อในคลิป ที่สองในการอ่านแบบและทำ Shop Drawing ในของระบบของตัวอย่างของอะไรครับของ light hazard นะครับเราเข้าเป็น light hazard แล้วก็เป็น หัว pendant ไม่ใช่ upright ก็ pendant ก็คือหัวที่มันฉีดหัวมันฟ่อมลงนะครับ หัว pendant หัวยังไงเรามาดูกัน อันนี้เขาเรียกว่าหัว upright นะครับนี่นี่คือตัวอย่างคือหัว upright ก็คือชี้ขึ้นนะครับส่วน pendant มันจะฟ่อมลง คือนี่คือระดับฝ้านะครับ เราก็ ใส่ลงมาอันนี้ก็เยอะเป็นหัวของ อ่าก็เรียกว่า pendant pendant ก็ฟ่อมลงนะครับที่มันติดอยู่บนฝ้านะครับ ฝ้าก็จะอยู่ ระดับประมาณนี้นะครับรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวผมก็อธิบายนะครับ detail ทั้งหลายนี้แต่เอาตรงนี้ก่อนไปทีระบบนะครับไปทีละนิด เพื่อให้มีความละเอียดมากขึ้นแล้วก็ผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อให้น้องๆไม่เบื่อถ้ายาวๆนี่อาจจะดูแล้วจะเบื่อเราไปกันทีละนิดแต่อาจจะต้องหลายๆคลิปหน่อยอันนี้น้องๆต้องเข้าใจนะครับ ผมจะได้อธิบายให้ละเอียดเท่าที่จะทำได้เพื่อน้องๆเห็นแล้วไปทำได้เลยนะครับ โอเคนั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ